สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Streamer Life Simulator 2 นะครับ ส่วนภาคแรกไม่เคยเล่นมาเล่นภาค 2 เลยนะ เฮ้ย นั่นมันแมวเป้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมมองหมาเป็นแมวเลย เหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับ เราทำงานอยู่ร้านกาแฟนะครับ แล้วเราก็มีปัญหากับหัวหน้าแล้วก็โดนไล่ออกมานะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ นั่นก็คือการไปขโมยคอมที่ร้านกาแฟที่เราเคยทำงานอยู่นั่นเองนะ เพื่อเริ่มเส้นทางการเป็นสตรีมเมอร์นะครับ โอ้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 รถชน เปิดมาก็แย่แล้ว ประตูอยู่ตรงนี้ครับ ภารกิจต่อไปเข้าไปที่ห้องแอดมินอะไรเสียงอะไรดัง นาฬิกาปลุกนะครับ ตอนนี้เวลาตีสอง 26 27 28 29โอ้โห เร็วเหลือเกินเวลา ห้องน้ำมีอะไรให้ไหม ขอดูหน่อย เข้าไปไม่ได้นะครับ ก็ภารกิจตอนนี้ให้เข้าห้องแอดมินนะครับ แต่เงินฟรี ใครจะไม่เอาล่ะ มีเงินฟรีอย่างนี้ แก้วนี้เอาไปได้ไหม ไม่ได้ อันนี้เป็นเงินตั้งต้นของเราเลยนะครับ เดี๋ยวขอหาเงินก่อน อันนี้เป็นร้านที่เราเคยทำงานอยู่นะ แล้วเราก็โดนไล่ออกมานะครับ มันเป็นช่วงของ cutscene ตอนต้นเกม แว้นกันใหญ่เลยอะ ประตูนี้เปิดไม่ได้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรละ อ่ะ เข้าไปยังห้องแอดมินกันดีกว่า นี่นะฮะ ภารกิจต่อไปก็คือการ ตัวอะไรอะภารกิจของเราต่อไปก็เป็นการขโมยคอมพิวเตอร์นะครับ เฮ้ย ตัวนี้เอาไปได้ด้วย เอ๊ะเทคมาเลย กดลากของเข้าไปได้นะครับ ภารกิจของเราคือขโมยตัวของคีย์บอร์ดเอามา หน้าจอ เราเตอร์ ขโมยให้หมดนะครับ การเริ่มต้น stream ของเราเริ่มได้ดีครับ มาขโมยร้าน <laughs> กาแฟ อันนี้ก็เป็นคอม PC case นะครับ เรียบร้อย get bicycle แล้วก็ออกมาจากที่นี่นะครับ แล้วผมกดอัดคลิปหรือยังเนี่ย ไม่ได้อัดนี่คือฮาเลยนะเนี่ย เฮ้ย มันมีรถตั้งหลายคัน ทำไมเราเอาไปได้แต่จักรยานนะ ไม่เป็นไรครับ ไป กลับไปที่บ้าน บ้านอยู่นู่นฮะ ทางถนนผมไม่ไปอยู่แล้ว ผมนี่ต้องผจญภัยนะ กิ้ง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  ถึงแล้วจ้า อันนี้ก็คือบ้านของเราเนี่ย โอ้โห อย่างรกเลย มี คนวาดอะไรเล่นด้วยเนี่ย มีมือมีหน้า เดี๋ยวผมวางตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ก็คือให้วางอุปกรณ์นะครับ แต่ บ้านเรามันไม่สะอาดนะขอถูก่อนแล้วกันนะ ถูไงเนี่ย อ๋อคลิกขวา ตอนนี้ความสะอาดอยู่ที่ 8% แล้วครับ เกมนี้คือเราจะจำลองชีวิตนะครับ เป็นสตรีมเมอร์ที่โด่งดังให้ได้ ถึงแม้ว่าชีวิตจริงช่องเราจะไม่มีคนดูก็ตาม ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันได้นะ สัก 20 ไลค์ก็พอครับ เดี๋ยวเรามาทำ part ต่อไป 100% ครับ บ้านเราค่อนข้างจะสะอาดแล้ว วางไว้ม็อบตรงนี้ แล้วก็เตียงนอนไว้ตรง นี้ดีกว่า จะได้ไม่เกะกะ ไปทำภารกิจของเรานะครับ ก็คือการวางคอมพิวเตอร์แล้วก็ part ต่างๆ และเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ก็เอามาวางไว้ ตรงนี้ ค่อนข้างจะดีนะครับ เก้าอี้ อันต่อมาเป็นเก้าอี้ เอามาลากไว้ที่มือ แล้วก็ วางไว้ ต่อไปเป็นตัวของจอนะครับ เบี้ยววะเนี่ย เหมือนจะเบี้ยวหน่อยๆ วางใหม่ก็ได้ เมาส์ครับ คีย์บอร์ด พร้อมแล้ว เราพร้อมที่จะเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่ไฟแรงแล้ว หลังจากที่เราไปขโมยเครื่องมาจากร้านกาแฟนะฮะ หวังว่าเขาคงไม่เอาตำรวจมาจับเรา แล้วนี่ตัวอะไร <laughs> หุ่นเรานี่หว่า ตั้งไว้งี้ ตั้งไว้งี้ดีกว่า เดี๋ยวเผื่อเพื่อนบ้านเราเขามา เขาจะได้เห็นแบบ เดี๋ยวลองออกไปดูข้างนอกเลย <laughs> แอบหลอนเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ขั้นแรกนะครับ ก็กด start computer โอ้โห คอมนี่ยังเก่า ไปครับ ดาวน์โหลด Discat App นี่คือภารกิจต่อไปนะครับ Discat App Discat Discord Discord แน่ๆ โอ้เน็ตอย่างช้าเลย ดาวน์โหลดไปครับ ตอนนี้เราต้องฝึกเล่นก่อน เรายังไม่มีอิสระเท่าไหร่ โหโหลดนานเหมือนกันนะเนี่ย เน็ตเรานี่ขนาดไหนนะเนี่ย โอเค เราได้แอป Discat มาแล้วนะครับ Open Discat เรามีเพื่อนกับเขาด้วยนะ เพื่อนเราเฟลิก เฮ้ dude เขียนอะไรหน่อย โอเค ได้ ฉันอยู่นี่ ว่าไง เยี่ยม นายต้องการเป็นดูสตรีมเมอร์เว้ย ฉันต้องการเป็น super streamer popular streamer ที่ประสบความสำเร็จอ่ะ ฮ่าฮ่า good luck bye อ้าว เฮ้ย ฉันพูดจริง ช่วยฉันหน่อยสิ โอเค โอเค chill นายต้องการทำอะไรอ่ะ ฉันต้องการเริ่ม stream อ่ะ ขั้นแรกให้นายไปที่โดโดเว็บไซต์และสมัคร โอเค เราต้องไปที่โดโดเว็บไซต์นะครับ นี่ไงโดโดเว็บไซต์ เว็บไซต์ของนกโดโด อะไรเนี่ย แล้วก็ Register นะครับ Streamer Name ของเราเป็นคุณว้าวแล้วกันนะ นี่คุณว้าว จริงๆผมอยากจะว้าวซ่าแต่ไม่เอาดีกว่า เป็นคุณว้าวเฉยๆ เราได้ตัวของ Stream Key มานะครับ แล้วก็มีตรงอะไรอยู่มากมาย Payment โอเค กลับไปหาเพื่อนเราก่อนดีกว่า มีภารกิจให้เราซื้อไมโครโฟนจาก Amazon นะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเพื่อนเราก่อนนะครับ ฉันสมัครแล้ว หลังจากนั้นนายก็ไปหาไม้กายสิทธิ์นะ โอ้ ฉันล้อเล่นน่ะ ดาวน์โหลดตัวของ OPS โปรแกรม ตอนแรกจะให้ไปหาไม้กายสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้นะ แล้ว OPS มันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ในแอปปะ มันก็คือ OBS อะครับ โปรแกรมที่ใช้ stream นี่ไง OPS 72 MB เฮ้ย โหลดเร็วอยู่นะ เน็ตเราเริ่มมาละ อ่ะ โหลดเสร็จแล้วนะครับ ไปหาเพื่อนต่อดีกว่า ฉันดาวน์โหลดแล้ว ยังไงต่อ ขอคิดแป๊บ เงินน่ะ ฉันจะเช็คเงินได้ยังไงอะ ว่ามันเข้ามา อ๋อ เงินเหรอ ฮ่าฮ่า นายต้องไปดาวน์โหลดตัวของ Donate Lab อะ โอเค โอเค ไม่ได้ด้วย อันนี้เป็นการสอนเล่นนะครับ Donate Lab น่าจะอยู่ในแอป อันนี้จริงๆมันมีอะไรให้เราเล่นเยอะเลยนะ Donate Lab นะครับ โหลดไปก่อน การเริ่มต้น stream มันก็ในชีวิตจริงก็ประมาณนี้นะ มีตัวของ OBS ตัวของ Donate Lab นะ ประมาณนี้ มันเหมือนมันมีตัวสแกนไวรัส แล้วก็มีขุดเหมืองด้วย โอเค ฉันดาวน์โหลดแล้วอ่ะ ขั้นต่อไปนายก็ไป setup ที่ OBS โอเค นายสามารถเข้าร่วมสตรีมเมอร์ที่ไม่ประสบความสำเร็จได้เพียงแค่เริ่ม stream ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะเป็นหนึ่งวิวแรกให้กับนายอ่ะ นายจะต้องอัปเกรดของแล้วก็สร้างเงินน่ะ โดยที่นายสามารถไปซื้อกล้องที่ Amazon ถ้านายเป็นคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะ นายจะต้องการตัวของกล้องเพื่อ stream เพราะว่าการที่มีกล้องจะทำให้คนสนใจมากกว่า อย่างนี้นี่เอง งั้นเดี๋ยวขั้นต่อไปเราต้องไปซื้อกล้องนะครับ แต่ฉันเคยเห็นสตรีมเมอร์ที่เขาไม่มีกล้องนะ เขาก็เล่นเกมแล้วก็มีคนดูเยอะอ่ะ เฮ้ย นายอย่ามาพูดถึงเขากับฉันนะ Fat Guy Felix เอาละฉันต้องไปแล้ว นายเริ่มทำให้ฉันมีน้ำโหอ่ะ โอ้ยโอเคเพื่อนขอโทษนะ แต่ขอบคุณมาก ไว้เจอกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นการสอนเล่นแหละ ขั้นต่อไปก็ภารกิจเขาให้เราไป buy ไมโครโฟนที่ Amazon นะ ก็ Amazon นั่นแหละ โอ้โห Z แล้วก็เครื่องหมายแบบหน้าบึ้ง โอเค เดี๋ยวเราทำภารกิจให้ครบๆไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม stream กันละ เจอแล้วครับไมโครโฟน สมัยที่ผมเริ่มทำ YouTube แรกๆนะครับ ผมก็ใช้ไมค์ก้านแบบนี้แหละ งั้นเราก็มาเริ่มต้นด้วยไมค์ก้านแล้วกันนะ เสียงแตกๆหน่อย ไม่น่าเป็นไรนะ โอ้โห จน เราจนแล้วครับ เราสั่งของไปแล้วอ่ะ ตอนนี้เขาภารกิจต่อไปก็คือการ sleep and save นะ อุ้ย ของมาส่งเร็วมากเลย เพิ่งสั่งไปเมื่อกี้มีคนเดินมาส่งแล้วครับ นี่ไง ส่งของจริงด้วย แกะกล่องกันแบบนี้เลยนะ อ๋อ ดีครับ ดีดี คิดว่าเราต้องเอาไม้ม็อบมาทำความสะอาดด้วย เดี๋ยวเราวางไมค์ก่อนแล้วกัน นี่ก็คือ setup แรกของเรานะ ในการเริ่มต้นชีวิตสตรีมเมอร์นะครับ เดี๋ยวผมว่าผมไปทำการนอนหลับก่อนดีกว่า อ้าว <laughs> กดผิด ไปหยิบเตียงนอนเฉย เตียงนอนนี่คือแบบอย่างเก่าอะ ลาขึ้นเพียบอะนอนก่อนก็ได้ครับ ทำตามภารกิจ Day 2 อ๋อ ตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้วนะครับ ทำผู้ติดตามทั้งหมด 500 คน ถ้าเกิดเราทำได้เราจะได้เป็น Partnership ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงเพลง อ๋อ มาจากลุงนี่เอง ริเวอร์ อ่ะ มาคุยกันหน่อย เฮ้ไอ้หนุ่มนายรู้สึกไหมถึงพลังงานในบ้านหลังนี้อ่ะ มันเข้มข้นมากๆเลยอ่ะ นายเป็นใครอ่ะ ฉันก็แค่นักเดินทาง สายลมพัดฉันมาที่นี่ แต่ที่บ้านหลังนี้มันช่างกระสับกระส่ายเหลือเกินอ่ะ อะไร นายกำลังพูดถึงอะไรอ่ะ โชคดีนะ นี่มันเป็น Early Access อ่ะ เขาไม่ได้เขียนโค้ดให้ฉันจัดการกับคุณ เฮ้ย ไอ้ลุงนี่มันจะจัดการเราอ่ะทำไมอ่ะ เฮ้ย ก็ออกไป เอ้า คือ ถ้าเกิดเขาเขียนโค้ดมาคือมันจะมาทำลายบ้านเราหรือว่าไง เจออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เช้าเลย เอ้า แล้วบ้าน โอ้โห มีพลังงานจริงด้วยว่ะ แค่วันเดียว มีคราบอะไรไม่รู้ติดผนังเลยนะฮะ 92% ทำความสะอาดก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่ม stream กันดีกว่า ครั้งแรกของเรา จะบอกมันอยู่ใต้เตียงอยู่แล้วอะ นี่ไงตรงใต้เตียงจริงด้วยว่ะ ใต้เตียงจริงด้วย 100% แล้วครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปที่ OBS ใส่ตัวของ Stream Key เหรอ Stream Key น่าจะอยู่ในเว็บ Dodo ป่ะ Dodo เว็บไซต์ 31 ผมจำไม่ได้หรอก อ่ะ เอางี้แล้วนะ 312083 กดไปครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราสามารถแบบ stream ได้แล้วนะ มีตัวของการโชว์คาเมล่าด้วย แต่เรายังไม่ได้ซื้อกล้องมาไง เงินของเราตอนนี้ก็ค่อนข้างจนนะครับ เฮ้ย มันมีค่าของ Energy ค่าของสมองด้วยนะ ผมก็ลืมเช็คไปเลยว่าผมต้องการอะไรหรือเปล่า ผมชอบไปกดผิดอยู่เลย กด X นะครับ โอ้โห มูดเราตอนนี้อยากเข้าห้องน้ำ เราหิวข้าว เราไม่มีตังค์แล้วเราก็อยากอาบน้ำนะ สั่งข้าวก่อนแล้วกัน เอาเป็นแค่กล้วยก็พอไหม เรามีเงินอยู่ทั้งหมด 170 เหรียญนะครับ เอาเป็นแรปแล้วกันนะ แรป2ชิ้น 3 ชิ้นไปเลยอ่ะ create order กินไม่หมดเดี๋ยวเราเก็บใส่ตัวไว้ก่อนได้นะครับ อุ้ย มาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไรเดอร์มาแล้วครับ ว้าว วันนี้ขี่รถมา เมื่อวานนี้เดินมา คนละคนแล้วป่ะเนี่ย เร็วๆครับ เร็วๆครับ หิวครับ หิว ขอบคุณครับ ไอ้หุ่นนี้มันก็น่ากลัวเหมือนกัน แรป อีท แรป แล้วก็เก็บใส่ก่อน เก็บไว้กินพรุ่งนี้นะครับ อ่ะได้ละ ตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเราต้องการอะไรบ้าง เราต้องการห้องน้ำ อาบน้ำแล้วก็เงิน เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อได้ตังค์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม stream แรกของเรากันเลยดีกว่า เอาเป็น just chatting ก็พอเนาะ 15 fps แล้วก็ 360p เดี๋ยวผมขอเช็คสเปคคอมผมก่อนดีกว่า คอมนี่อย่างกากอะ่ะ มันจะมีส่วนประกอบของตัวคอมนะครับ ฮาร์ดดิสก์ตอนนี้ของเราเป็น 2 เท ก็อย่างน้อยก็ยังดีอะ 2 เท อ่ะ โอเค สตาร์ทคอมก่อนนะครับ เริ่มมืดละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม stream ครั้งแรกกัน ผมคิดว่าคอมเครื่องนี้มัน stream ไม่ไหวแน่เลยว่ะ อุตส่าห์ไปขโมยจากร้านกาแฟมา OBS เป็นการพูดคุย 315 frame rate อ่ะ เอาไมค์ดีๆหน่อยแล้วกันนะ ไมค์สักเท่านี้ คุณว้าวเริ่ม stream ครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้เป็นการ stream ครั้งแรกของผมเลยนะ มีคนดูทั้งหมด 1 คนนะครับผม Fix This Drop ก็เราจะคุยเรื่องอะไรดีนะครับ อันนี้มันเลือกให้เลือกการ์ดอะไรเนี่ย แต่มันมีโอกาสสำเร็จบอกนะครับ 40% สำเร็จ 25% สำเร็จ งั้นเราเอา 40% ไปก่อน โซแลก stream นะครับ ก็ lag นิดหน่อยนะ นี่เป็นการ stream ครั้งแรกเลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเลยนะ มีคอมเก่าๆเครื่องหนึ่ง โอ้ โปรดแก้ปัญหา drop ด้วย มัน drop แล้วเราดูตรงไหนว่ามัน drop ฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลอง stream กันสักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะ โอ้โห มีแต่คนบ่น lag นะครับ คนดู1คนน่าจะเป็นเพื่อนเราอ่ะ อันนี้มีอะไรขึ้นมาอีกแล้วนะ ให้พูดถึงเรื่องเพชร เรื่องเกม โอกาสสำเร็จ 70% นะ งั้นเราพูดถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงดีกว่านะครับ เริ่มมีคนดูมาเป็น2คนแล้วนะครับ ตอนนี้ 3 คนแล้วนะครับ การแชทพูดคุยกับไลฟ์แรกของเรา แต่คนส่วนใหญ่เขาก็บอกว่ามันแหลกนะ ตรงส่วนนี้สามารถแชทได้ด้วยนะ Very lag stream โอ้โห มีแต่คนชมเราทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้คนดูทั้งหมด 6 คนแล้ว มี donate ไหม donate มาสักหน่อยไหม ตังกินข้าวของเราจะไม่มีแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ stream อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ถึงสักเที่ยงคืนก็ได้อะ6 คนอะตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่คนต่างบ่นว่า drop ไม่สามารถดู stream <laughs> แล้วคอมเราเป็นไรเนี่ย เอาคอมดับไปแล้ว ผมว่าแล้วนะครับว่าคอมเครื่องนี้มันจะไม่ไหว เมื่อกี้เหมือนเห็นว่าโดนไวรัสด้วยนะ ยังเปิดติดอยู่ปะเนี่ย การเริ่มเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่นี่มันยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวดาวน์โหลดตัวสแกนไวรัสไว้ก่อน โอเค เสร็จแล้ว ไวรัสสแกน เมื่อกี้คอมเราดับเพราะเราโดนสแกนไวรัสนะครับ จริงๆเราต้องสมัครพรีเมียมด้วยนะ แต่ยังไม่มีตังค์อ่ะ ไว้ก่อนแล้วกัน เป้าหมายก็คือ follow 500 คนยังไม่ได้สักคนเลยนะครับ เมื่อกี้กำลัง stream ดีๆ คนกำลังเพิ่มเรื่อยๆด้วย คอมนั้นดับเฉยเลย โอเค สแกนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คที่ตัวของเมลก่อนดีกว่ามา จะโดนอะไรไหมเนี่ย เราได้ตรวจสอบช่องของคุณแล้ว และต้องการร่วมมือกับคุณ ให้โชว์ คอนเทนต์ กับผู้ชมของคุณใน live stream เงื่อนไขอยู่ด้านล่าง จะได้ เราจะจ่ายให้คุณ 20 ดอล ระยะเวลาในการ stream ของคุณคือครึ่งชั่วโมง อันนี้ตัวของแซมมาซอนนะ ส่งมา ก็รับไว้ก่อนก็ได้ครับ ไม่ได้เสียหายอะไร เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Discat ดีกว่า Discat เรายังไม่มีเพื่อนนะ แล้วตอนนี้เราก็ไม่ค่อยมีเงินแล้วด้วย เอาไงดีนะชีวิต ตอนนี้มืดแล้วนะครับ มืดแล้ว shutdown คอมก่อนดีกว่า อ่ะ มี Delivery Job มีรถ มี skill มี fake gram ไปถ่ายรูปได้ด้วยนะ ผมว่าเราถ่ายรูปสักรูปหนึ่งกันดีกว่าไหม เฮ้ย โพส <laughs> เอาเป็นหน้ายืนตรงนี้ก็ว่าอ่ะ ถ่ายรูปตัวเองไว้สักรูปหนึ่งนะครับ เฟกแกม โห อนาคตเราจะเป็นสตรีมเมอร์อย่างนี้ได้ไหมเนี่ย กดไลค์ไปครับ มีเป็ด กดไลค์ไป โอ้ย โอ้ย หมา กดไลค์ เกมเมอร์ UWU Girl เฮ้ย น้องแมว เด็กน้อยอ่ะ เฮ้ย ไอหมาตัวเดิมนี่ว่ะ โอเค ประมาณนี้ เราเหมือนเราลงรูปได้ด้วยนะ เฟกแกม ในแชร์เลย เฟกแกมอันแรกของเรา เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ ว่าวันนี้เราต้องการอะไร เราต้องการเงินนะครับ ต้องการการนอน ห้องน้ำ แล้วก็หิวข้าวด้วย ข้าวนี่ผมเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานมา กินก่อน ส่วนห้องน้ำนี่ มันมีใน Amazon แน่ ๆ แหละ อ่ะ เปิดก่อน use อันนี้เป็น part แรกนะครับ อาจจะไม่มีอะไรหน่อย เพราะว่าเรา stream แล้วก็คอมก็ดับนะ เงินก็ค่อนข้างจะเหลือน้อยนะครับ เหลืออยู่ 155 ดอล Amazon นี่ขายทุกอย่างอยู่แล้ว นี่ไง toilet เฮ้ย 40 ดอลเอง เอาก่อนแล้วกัน อะไรที่ถูกๆเนี่ยมาก่อน ส่วนที่อาบน้ำเหรอ อันนี้ 50 ดอลน่ะ เราควรอาบน้ำไหมอ่ะ เอามาก่อนนะครับ เงิน <laughs> อยู่ 65 ดอลโอ้ยยังจนเลย ผมว่าผมน่าจะต้องไปทำเป็น Delivery ก่อน หาเงินอัปเกรดคอมนะครับ ถึงจะมา stream ได้ อ่ะ ระหว่างรอของเราลองมา stream ซะหน่อยแล้วกัน ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะ มา อันนี้คือเริ่ม stream นะครับ มีคนดูทั้งหมด 2 คนด้วยกันนะ Stream not working โอเค ให้เราเล่าเรื่องนะ เป็นเกมแล้วกันนะครับ 65%การสำเร็จ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่ ผู้ชมนี่เพิ่มมาเป็น 3 คนแล้วนะครับ Internet speed <laughs> โดนด่าเรื่องเน็ตด้วย เน็ตก็ไม่แรง คอมก็ไม่แรง แต่ตอนนี้มีคนดูเราทั้งหมด 4 คนด้วยกันไง drop อยู่แล้วนะครับ คอมเรานี่เปิดได้ก็บุญแล้ว ตอนนี้มีคนดูทั้งหมด 5 คนนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ 5 คน อย่างกับ stream จริงๆ นะ โดนด่าเพียบ โอเค คอมเรามันไม่ไหวนะ โดนอีกแล้วเนี่ยไวรัส นี่ไง ของนี่มาส่งหน้าบ้านแล้วยังนะ อุ้ยมาแล้ว นี่ห้องน้ำสุดเท่ ตั้งไว้ไหนดีเนี่ย หลบมุมตรงนี้แล้วนะ โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะเป็น <laughs> กะละมัง เอามา มันอาบน้ำได้จริงเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำก่อนครับ ค่อนข้างจะเหม็นเลย แล้วเราก็อาบน้ำด้วยกะละมัง ชีวิตนี่อย่างอนาถเลยนะ โอ้ รู้สึกหนาว หนาวสดชื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นชีวิตการเป็นสตรีมเมอร์เนาะ ใน part นี้เราก็มาเริ่มได้แบบค่อนข้างแบบก็ดีอ่ะ มีส้วมแล้วครับ มีที่อาบน้ำแล้ว แล้วก็คอมเก่าๆเครื่องนึงเนาะ เดี๋ยวไว้ part หน้านะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน สำหรับ part นี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์ให้กันได้นะ ขอแค่ 20 ไลค์ครับ แล้วเดี๋ยวเราทำ part ต่อไปเลย โอเคผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บายจ้า เดี๋ยวเราปิดด้วยการนอนเลยแล้วกัน save ครับวันที่ 3 ไว้เจอวันใหม่ครับ สวัสดีครับ